พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ ประเทศไทยมีแนวโน้มที่จะเกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็มีลมมรสุมกำลังแรงนะครับที่อ่าวเบงกอลนะครับ ซึ่งอาจจะพัฒนาไปเป็นพายุไซโคลนนะครับ เพราะนั้นพี่น้องชาวประมงนะครับที่ที่จะออกเรือนะครับ ฝั่งอันดามันก็ให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูฝนในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ ในช่วงสายๆนะครับ <coughs> ประมาณ สิบโมงนะครับ สิบโมงเนี่ยนะฮะก็จะมีฝนนะครับเข้ามาที่บริเวณนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลนะฮะแล้วก็ระยองนะครับ เป็นฝนเล็กน้อยนะครับ ในช่วง สิบโมงนะส่วนฝนตกหนักก็มีนะครับที่บริเวณประเทศเมียนมานะครับ ที่ตรงข้ามกับจังหวัดตากนะครับ ก็จะมีฝนตกหนักนะครับ แต่ว่าในส่วนของประเทศไทยนะครับ ช่วง สิบโมงนะมีฝนเล็กน้อยที่กรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็ในส่วนของจังหวัดระยองนะครับ ทีนี้เรามาดูในช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงนะครับเที่ยงเที่ยงนี้นะครับ ฝนก็จะเคลื่อนเข้ามานะครับ ในส่วนของภาคกลางนะครับ ก็มีที่นครสวรรค์นะฮะแต่ว่าเป็นฝนเบาๆนะครับ นครสวรรค์ไล่ลงมาเลยนะครับ เป็นแนวเส้นตรงนะก็มีนครสวรรค์ชัยนาทนะครับสิงห์บุรีนะครับ พระนครศรีอยุธยากรุงเทพและปริมณฑลนะครับ เป็นรูปคล้ายๆกับเลขหนึ่งนะครับ ฝนจะเป็นลักษณะเส้นตรงนะครับ แล้วก็มีที่อุ้มผางนะครับ มีที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับ อันนี้คือเวลาประมาณเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยง ฝนยังน้อยอยู่นะครับ ฝนเนี่ยจะมีมากก็คือในช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นๆนะส่วนภาคใต้ฝนน้อยนะครับช่วงนี้ ต่อไปเรามาดูเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะครับนะบ่ายสองถึงบ่ายสามโมงเห็นว่าประเทศไทยนะครับ เราดูที่ภาคเหนือก่อนนะครับภาคเหนือนะครับก็จะมีฝนนะครับหลายพื้นที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงรายนะครับ พี่น้องทางเชียงรายก็ระวังนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามเชียงใหม่พอมีนะครับ พิษณุโลกนะอุตรดิตถ์นะครับ สุโขทัยนะครับจังหวัดลำพูนนะครับ พอมีนะฮะรวมทั้งภาคกลางนะครับ ภาคกลางเนี่ยฝนจะเริ่มตกนะครับ ประมาณบ่ายสองนะครับ เป็นต้นไปนะครับ เกือบทุกจังหวัดเลยนะครับเป็นฝนเล็กๆนะครับ เป็นฝนเบาๆนะฮะไม่ใช่เล็กๆนะฝนเบาๆนะฮะเน้นที่ภาคกลางนะครับนะเริ่มบ่ายสอง ต่อไปเรามาดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้างนะครับ ก็มีฝนละนะครับ ช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสาม นะได้แก่จังหวัดที่อยู่ในเขตภาค อีสานตอนล่างนะครับ ไล่มานะครับ ได้ได้แก่อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ นะครับ บุรีรัมย์นะครับนะแต่ว่า ไม่ทุกอำเภอนะฮะเป็นส่วนมากเน้นอำเภอตอนล่างนะครับ ส่วนภาคตะวันออกนะครับ ช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามก็มีฝนเหมือนกันนะฮะที่ จันทบุรีนะครับ แล้วก็สระแก้วนะ สระแก้วนะครับ ส่วนภาคใต้ยังไม่มีฝนนะฮะช่วง บ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับ แต่ว่าอาจจะมีเล็กน้อยนะครับ มี ฝนที่สงขลานะครับนะสงขลาก็ก็ไม่เล็กน้อยนะฝนก็ค่อนข้าง ประมาณปานกลางนะครับ นะแต่ว่าภูมิภาคอื่นของภาคใต้ฝนไม่มีนะฮะช่วง บ่ายสองและบ่ายสามนะถึงบ่ายสาม ต่อไปนะครับบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับฝนจะตกหนักขึ้นนะครับได้แก่ในเขตภาคเหนือ นะภาคเหนือหลายจังหวัดเลยนะครับนะ เชียงรายนะครับ จังหวัด น่านจังหวัดพะเยานะครับ เชียงใหม่ ลำพูนนะแต่ที่มีโอกาสตกหนักนะครับก็คือพี่น้องทางพิษณุโลกให้ระวังนิดหนึ่ง นะช่วงประมาณ บ่ายสามโมงถึงบ่ายสี่โมงนะครับพิษณุโลกสุโขทัยนะฮะระวังนิดหนึ่งนะฝนอาจจะเยอะหน่อย นะอุตรดิตถ์พอมีนะครับนครสวรรค์พอมีนะฮะพิจิตร พี่น้องทางพิจิตรถามมานะครับก็พอมีฝนอยู่นะครับในช่วง บ่ายสามโมงถึงบ่ายสี่โมงถึงสี่โมงเย็น นะครับนะแล้วก็ไล่ลงมาเลยนะครับ อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีนะครับลพบุรี นะเพชรบูรณ์พระนครศรีอยุธยาจะหนักหน่อยนะครับกรุงเทพและปริมณฑลระวังนิดหนึ่ง นะครับช่วงบ่ายแก่ๆพรุ่งนี้ฝนน่าจะเยอะ นะครับเพราะนั้นก็ให้ระวังนิดหนึ่งนะครับพี่น้องทางกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแต่ว่า จะเน้นหนักไปที่พระนครศรีอยุธยานะครับลพบุรีนะฮะฝนเยอะๆ นะครับ อันนี้คือช่วงบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับส่วนอีสานนะครับเรามาดูนะครับฝนก็ยังคงอยู่นะครับในเขตอีสานตอนใต้ นะครับนะ ฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นถ้าเทียบตอน บ่ายสามนะครับอันนี้คือสี่โมงถึงห้าโมงฝนก็จะเพิ่มมากขึ้น นะครับได้แก่จังหวัดที่อยู่ตอนล่างนะครับก็คืออุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์ นครราชสีมา ต่อไปนะครับเรามาดูช่วง สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับในเขตภาคเหนือ นะภาคเหนือนี่ฝน โทษทีนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับนะ ตอนกลางด้วยนะครับฝนจะมีมากนะครับ เลยหนองคายอุดรธานีสกลนครนะฮะมีหมดเลยนะครับ ขอนแก่นกาฬสินธุ์ มหาสารคามนะฮะ นครราชสีมานะครับชัยภูมินะครับ ช่วงหกโมงเย็นนะฮะ แล้วก็ที่ภาคกลางก็มีที่เพชรบูรณ์นะครับฝนก็จะมากขึ้นนะครับ ส่วนภาคเหนือมีฝน ลดลงนะครับช่วงหกโมงเย็นนะครับอาจจะมีบ้างที่พะเยานะฮะมีเชียงรายเชียงใหม่บ้างนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับพอมีฝนอยู่นะครับช่วงหกโมงเย็นนะครับให้ระวังนิดนึง ต่อเนื่องเลย ครับต่อไปนะครับมาดูช่วงประมาณ เอ่อยี่สิบนาฬิกานะครับ ยี่สิบนาฬิกาเนี่ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฝนจะ มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดอุดรธานีขอนแก่นหนองบัวลำพู นะครับบึงกาฬนะฮะแต่จะหนักหน่อยก็คือที่อุดรธานี นะครับ อุดรธานียังไงคุณสุดเขตนะครับช่วย ส่งข่าวด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับช่วงประมาณสองทุ่ม หนองบัวลำพูด้วยนะครับก็ฝนก็จะมากหน่อยขอนแก่น นครราชสีมานะครับ บุรีรัมย์ฝนก็จะหนักนะครับพยัคฆภูมิพิสัยนะฮะมหาสารคาม นะครับเพราะนั้น ช่วงสองทุ่มฝนก็จะมากนะครับในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สุรินทร์มีไหมนะครับมีเล็กน้อยนะครับช่วงประมาณสองทุ่ม มีแต่ว่าไม่หนักเท่าบุรีรัมย์และนครราชสีมานะครับ อันนี้คือแนวโน้มฝนช่วงสองทุ่มนะครับอุบลมีนิดหน่อยนะครับแถว ติดกับชายแดนนะครับต่อไปช่วง สามถึงสี่ทุ่มนะครับ ฝนจะเคลื่อนไปทางทิศตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะตกหนักที่หนองคายนะครับ บึงกาฬ นครพนม อุดรธานี สกลนครกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด มุกดาหารอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรศรีสะเกษ สุรินทร์ นะครับมหาสารคามร้อยเอ็ดโอเคนะครับนี่คือฝนช่วงประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มนะครับมีตกหนักหลายพื้นที่นะครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครับ ส่วน ลงมาด้านล่างนะฮะก็มีภาคกลางที่ พระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็ ปราจีนบุรีก็จะหนักหน่อยนะมีสระแก้วนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีที่ระยองนะครับมีที่ชลบุรี นะครับจันทบุรีนะครับตราดครับ นี่คือช่วง สามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ ตกหนักที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ช่วงห้าทุ่มนะครับฝนก็เริ่มเบาลงนะครับแล้วก็ฝนชุดใหญ่ก็จะเคลื่อนเข้าไปที่สปป.ลาวนะครับก็ยังคงมีฝนอยู่บ้างนะครับที่ นครพนมมุกดาหาร อุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับ ช่วงห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนยังคงมีฝนอยู่บ้าง รวมทั้งนครราชสีมานะครับ ตีหนึ่งฝนก็ยังอยู่นะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็ได้แก่อุดรธานีนะครับ บึงกาฬ สกลนครนะครับนะกาฬสินธุ์ก็พอมีฝนอยู่นะฮะมี ที่สารคามร้อยเอ็ดนะฮะพอมีฝนอยู่บ้างนะครับตอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง นะครับโอเคนะครับอันนี้คือฝนในวันพรุ่งนี้นะครับเตรียมตัวรับฝน ตกหนักหลายพื้นที่นะครับทั้งภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ